สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้า Urai มี ของมาจากเมืองไทยค่ะ ส่ง airmail นะคะ แต่ว่าเป็นสองอาทิตย์กว่าจะได้รับ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ ข้างในว่าอะไร ตามมาดูกันนะคะเพื่อนๆ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้า Urai มีอะไรมาให้ดูค่ะ พอดีวันนี้ลูกชายได้ส่งของมาจากเมืองไทยมาให้ป้านี่ค่ะ อันใหญ่ๆเลย กล่องใหญ่ๆเลย เรามาเปิดดูกันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรค่ะ ตามไปดู ถ้าอยากจะรู้ก็ต้องตามมาดู <laughs> อ้าว เปิดกันเลยนะจ๊ะ โอ้โห พาร์คไปอย่างแน่นหนา ติดเทปกาวสามชั้น <laughs> แน่นหนามาก เราก็มาดูกัน นี่เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆว่ามีอะไรอยู่ในนี้ มาดูกันค่ะ มาดูกันให้เห็นเห็นเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ โอ้โห <laughs> กว่าจะมาถึงมันเละหมดเลยอ่ะ <laughs> มันไม่เป็นเม็ดแล้วอ่ะ <laughs> อันนี้ค่ะนำเหนอค่ะนำเหนอลูกชายส่งมาให้สี่ถุง ก็จะมีรสอันนี้ original นะจ๊ะ original หนึ่งถุงจ้ะ แล้วอันนี้ก็เป็นรสลาบค่ะ รสลาบนะจ๊ะ ส่วนอันนี้ก็เป็น รสต้มยำจ้ะเพื่อนๆ ปนหมดเลยอ่ะ แม่เสียดายจัง ไม่เป็นเม็ดแล้ว อันนี้ก็รสไข่เค็มคางกุ้งจ้ะเพื่อนๆ ก็น่านะราดข้าว ขอบคุณคุณลูกชายมากๆที่ส่งมาให้แม่ได้กิน แม่ก็เลยสั่ง ไอ้หยอ <laughs> อันนี้ใช้ไม่ได้ใช่ละมั้งเนี่ย อันนี้ก็ขนม ขนมเปี๊ยะไข่เค็มจ้าเนี่ยน้ำหนักมันจะมาอยู่ที่ไอ้พวกนี้แหละป้าว่า น้ำหนักตั้งสี่กิโล นี่จ้ะ ขนมเปี๊ยะไข่เค็ม เห็นก็บอกมีไข่เค็มถึง อันนี้เขาไม่ได้บอก แต่เดี๋ยวเรามารีวิวตอน ไปจัดกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ ลูกใหญ่มาก ค่ะ มีแค่นี้แล้วค่ะ ได้ขนมเปี๊ยะมาสองอัน จัดไปค่ะ ติดตามชมตอนต่อไปกันนะคะ <laughs>